ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารนะครับ
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นอาหารซึ่งเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนทำนัก
ครับ
แล้วก็บอกตรงๆเลยนะในชีวิตที่ผ่านมาเลยเอาชีวิตที่ผ่านมา
ครับ
ยี่สิบห้าปีที่ผ่านมา
โอ้ดีมาก ดีมาก
<laughs> เบญจเพสวันนี้วันแรกที่จะ
ใช่ ใช่ เพิ่งเห็นสองครั้งเอง
เอาสองครั้งเหรอฮะ
อืมเพิ่งเห็นสองครั้งเองไม่เคยเห็นเลย
ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกกันหมดเลย
มันหาทานยากอ๋อเพิ่งเห็นครั้งแรก
ไม่แต่หนู
นี่นี่
ครั้งแรกครั้งแรก
ผมเพิ่งเห็น
ครั้งแรกครั้ง
แต่
สองครั้ง
แรก
หนูกินตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยพูดไปเล่นน่ะ
จริงเหรอ
ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่แน่
ไอ้ไอ้พูดถึงว่าเมนูเนี้ยไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่
เคยกิน
เห็น
เคย
แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ย
อ๋อเห็นนะ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยเนี่ยหนูกินมาตั้งแต่เด็ก
เห็น
เดี๋ยวก่อนตอนคุณอยู่ฝรั่งเศสคุณกินหยวกกล้วยได้ไง
ว้าย
เพราะว่าคุณแม่ส่งมาให้กินที่
คุณแม่ส่งจากเมืองไทยไปที่ฝรั่งเศส
หนูกินแต่ว่าของของที่ฝรั่งเศสมันมันมันเอียนไงครับอาก็บอกคุณแม่ครับมีสายบัวมีหยวกกล้วยไหม
อ๋อ ช่วยส่งมาให้ลูกกินหน่อย
เออ
คุณแม่ก็น่ารักมากส่งมาให้ทาน
คุณแม่ก็ส่งทั้งแกงบอลอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ส่งให้กิน
เก่งบอก
เป็นแม่ที่รักลูกมากเลยนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังรักอยู่
ใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังเก็บถุงขายอยู่นะครับตามตามที่ต่างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกนะครับ
อ่าใช่ เลี้ยงลูกฮะใช่ใช่ ก็ตอนนี้แม่ก็หาเงินส่งหนู
อืม
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหนูแต่ว่าหนูหาเงินทุกวันนี้ก็ส่งแม่เรียนรามอยู่
อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยสนใจเรื่องนี้ดีกว่าว่าเมนูที่ผมบอกว่าเพิ่งเห็นครั้งที่สองในชีวิตเนี่ยนะก็วันนี้เขาเรียกว่าต้มส้มหยวกกล้วย
ต้มส้ม
นั่นไง
ต้มส้มท่านผู้ชมรู้จักแต่ต้มส้มหยวกกล้วยเขาทำกันยังไงแล้วเวลาพูดต้มส้มมาท่านผู้ชมก็นึกถึงปลากระบอกใช่ไหมฮะ
เออใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าต้มส้มอันนี้
ปลาปลาตะเพียนก็ได้
อ่าใช่แต่ว่าอันนี้เวลาที่เห็นปุ๊บมันใช้หมูทำเขาทำยังไงร้านนี้ชื่อร้านสายลมสายน้ำคนที่จะมาสอนขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธัญธรวงปันจากร้านสายลมสายน้ำครับ
อ่าต้มต้มปลาตะเพียน ไอ้ยา
มากันยากหน่อยนะ
โอ้นี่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 เห็นไหมเราต้องมีหยวกกล้วยให้เราต้องมีหยวกกล้วยให้เธอเห็นไหม
แหมแล้วเมื่อกี้ตอนเดินตอนเดินออกมานะ
เห็นเปล่าฮะ
แต่ว่าดนตรีต้องมีนะ
เหรอเหรอ
ดนตรีต้องมาสมมุติว่าสมมุติว่าเขาเขามาอย่างนี้นะฮะ
ยังไงอ่ะ เออเออเออ
อ้าวผ่านต้นกล้วย
เอ๊ ฮัตโตเตเลโร อะไรอย่างนี้ต้องมีแบบว่า
พอพอ
เออเขาเต้นไม่เป็นเขาเต้นไม่เป็น
ต้องมี อ๋อ
อ๋อ
เออเมื่อกี้พยายามฝึกหัดแล้วไม่ได้เรื่องเออต้องถามนิดนึงก่อนคุณธัญธรสายลมสายน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ อยู่เอ่อฝั่งมมหิดลศาลายานะคะติดประตูน้ำคลองทวีวัฒนานะคะ
ครับ
อ๋อติดประตูน้ำคลองทวีวัฒนาเวลาที่น้ำท่วมเราโดนก่อนเลยเออนั่นล่ะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
กล้วยเยอะ
ไอ้นี่เมนูนี้จริงๆคุณเอามาจากไหนอะ
<laughs> ก็คือเป็นอาหารโบราณพื้นบ้านนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เออเออ อ๋อของ
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นเอ่อเป็นของที่แบบอยู่ในครัวเรือนแล้วก็เราหาได้ง่ายๆวัตถุดิบนะคะ
กาญจนบุรี อืม เนี่ยแล้วเขาทำได้แล้วมันจะเป็นรสชาติอีกรสชาติที่แตกต่างจริง
ค่ะ
ถ้าผู้ชมไปร้านเขาก็จะเจอแบบเนี้ยคือความเป็นรสชาติไทยๆ
ใช่ค่ะ
ที่แตกต่าง แล้วที่ เขาเรียกอะไรแหมภาษาผมก็เรียกอย่างเดิมอยู่ดีว่ามันเป็นคลาสสิกอ่ะ
ยังไงฮะ อ๋อ
มันเป็นขนบธรรมเนียมเป็นอะไรหลายๆอย่างของเขา
มันก็ได้มันก็ได้ มันมีที่มา
ใช่ไหม
ครับผม
แต่วันนี้จะมาสอนเมนูนี้กับท่านผู้ชมครับ ต้มส้มหยวกกล้วยครับนี่คือที่ร้าน
โอ้ที่ร้านมี
ค่ะ
นี่
รถไฟด้วยเหรอ
รถไฟค่ะ
มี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 
ฮะไม่ใช่วิววิววิวบรรยากาศบรรยากาศ
มองวิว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 
มีทุ่งนาด้วยนะคะบรรยากาศ
นี่ ร้านเขาบรรยากาศสุดๆครับอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
ทวีวัฒนา
คลองทวีวัฒนาอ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 านี่
ค่ะนี่เป็นวัตถุดิบ
นี่ครับเป็นวัตถุดิบทั้งหมด
ค่ะที่เราใช้
เราจะเริ่มต้นทำจาก
ค่ะนี่นะคะเราเตรียมจะทอดหมูนะคะก็จะเราจะใช้ซี่โครงหมูนะคะแล้วก็หมูสามชั้นค่ะ
ครับ ทอดรวมกันไปเลย
ค่ะทอดรวมกันไปเลยค่ะให้เหลืองทอง
นะครับซี่โครงหมูกับหมูสามชั้นหั่นชิ้นใหญ่พอสมควรนะฮะเนี่ยฮะชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้
ค่ะ ค่ะทอดให้เหลืองทองค่ะ
ทอดให้เหลืองทอง ครับ เนี่ยครับผมกับคุณอ้อพูดตรงกันเลยนะฮะเมื่อเห็นตอนทอดเหลืองทองเสร็จว่า
ค่ะ แล้วก็
กินเลยครับ
<laughs> ต้องพักไว้ก่อนนะคะ
กินเลย ไม่ฮะเขาไม่กินเขาพักไว้ก่อน
<laughs> พักไว้ก่อนนะคะที่เรามาเตรียม
คราวนี้ทำ
หยวกกล้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเราก็จะใช้น้ำมะขามเปียกค่ะละลายน้ำนะคะเพื่อที่จะแช่ไอตัวหยวกกล้วยนะคะไม่ให้มันดำค่ะ
ครับ หยวก ครับ หยวกกล้วยจะได้ไม่ดำเขาเอาไปแช่ไปล้างอ่ะเอายางมันออกอ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ นะคะไปแช่ค่ะไปล้าง ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วนอกจากยางมันออกไปแล้วมันยังไม่ดำอีกต่างหากนะครับวิธีการมันก็ใช้ได้ทั้งส้มขาม
ค่ะ ค่ะ วิธีการล้างค่ะแล้วที่เตรียมเครื่องนะคะเอาไปโขลกรวมกันก็จะมีหอมแดง
ครับ
ค่ะแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ
ถ้าดูเขาใส่พริกไทยนะครับ
ค่ะ มันจะได้หอมพริกไทยนะคะ
อ่าท่านต้องรู้ซะก่อนนะครับว่าเวลาที่เขาทำ
<laughs> แล้วก็โขลกให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะโขลกรวมกันทั้งสามอย่างค่ะ
ต้มส้มต้องใส่พริกไทยขนาดนี้ ครับ ใส่กะปิครับผม
เป็นกะปิไทยเรานี่เองนะคะ
ครับผมนี่ครับโขลกเข้าไป
โขลกรวมกัน
ครับผม
ค่ะ
นี่คราวนี้
ค่ะแล้วก็นำมาผัดค่ะนี่เตรียมน้ำมันผัดน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ครับ ครับ
ผัดเครื่องที่เราโขลกเมื่อสักครู่ค่ะผัดให้หอม
ครับ นี่ครับ
นะคะ
ผัดไปให้หอม
ผัดให้เข้ากันให้หอม
นี่ครับ
ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ
ครับ
ใส่ไปพอประมาณแล้วแต่เราชอบนะคะแล้วก็ผัดรวมกัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เติมน้ำสต๊อกเข้าไปนะคะเป็นน้ำสต๊อกหมูค่ะ
ครับ ครับ นี่ครับให้เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
ให้เข้ากันให้หมด
ใช่ค่ะแล้วก็นำหมูที่เราทอดไว้อะค่ะลงมาผัด
ครับ นี่ฮะเอาไปผัดรวมอีก
รวมกับเครื่องที่เราโขลกไว้ใช่ค่ะ
ครับ นี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะผัดไปผัดไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำสต๊อกเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เอาเครื่องที่เราผัดรวมทั้งหมดไปใส่ลงไปในน้ำสต๊อกค่ะ
ใส่ลงไปในน้ำสต๊อก ครับ
แล้วก็
ตั้งให้เดือดเลย
ค่ะตั้งให้เดือดค่ะแล้วช้อนฟองทิ้งค่ะ
ช้อนฟองทิ้งครับ
เคี่ยวต่อไปแล้วเอออย่าลืมใส่หยวกกล้วยลงไปนะคะคะเคี่ยวต่อไปค่ะ
ครับเคี่ยวต่อ่ไปแล้วก็ใส่หยวกกล้วย
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะนี่แหละที่มาของต้มส้มหยวกกล้วยนะคะแล้วก็เติมน้ำปลา
น้ำมะขามเปียก นี่นะฮะ แล้วก็น้ำปลา
ค่ะ ชิมรสดูว่าเราชอบ
ครับ
หรือเปล่า
นะครับ
นะคะแล้วก็ปิดเคี่ยวต่ออีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ แล้วก็จะได้ต้มส้มหยวกกล้วยที่น่ารับประทาน
นี่ ที่มันใช่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการต้มส้มหยวกกล้วยครับ
ค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยวิธีการนะฮะเราได้เห็นทั้งหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากเลย
ครับ
แต่เป็นอะไรที่อีกเมนูหนึ่งที่เรานึกไม่ถึงว่าเอ๊ะเขาจะทำอย่างนี้กันด้วยเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่าทำจริงๆนี่ความอร่อยเนี่ยเวลาที่มันเป็นต้มส้มออกมาแล้วมันก็ต้องมีอะไรน
เออ
เปรี้ยวค่ะรสเปรี้ยวก็ตามด้วยหวานค่ะ
ำเปรี้ยว หวานแล้วก็ถึงจะเค็มนิดเดียวนะฮะแต่ต้องเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดหนึ่งนะครับแต่ความเด่นของมันเลยจริงๆคือเมนูนี้เราใช้หยวกกล้วย
เค็มนิดหน่อยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ หยวกกล้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้อย่างอื่นดูไม่น่ามีอะไรที่ต้องกังวลแล้วนะครับ
ใช่ หมูก็ใช้สองอย่างเป็นสามชั้นกับกระดูกหมูนี่นะฮะ
ค่ะ
ใช่ใช้สอง
ซี่โครง
เป็นซี่โครง
อย่างเลย แล้วก็เอาไปทอดเอาให้เหลืองเลยนะครับ
ค่ะ ทอดให้เหลืองค่ะ
ครับถ้าตอนนั้นผมกินแล้วครับตอนนั้นกินแล้วแล้ว
อ่า
ช่วงที่ทอดเสร็จเลย
น้ำน้ำน้ำปลาพริกนิดนึงก็จบแล้ว
น้ำปลาพริกเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องกินกับหยวกกล้วยแบบนี้ก่อนตอนนี้ก็เราก็จะต้องขออนุญาต
ครับ ครับ
ค่ะ
ลองดูหน่อย
ฮะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
นะครับครับผม
เชิญด้านซ้าย
แต่ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเนี่ยต้มไอ้ต้มส้มเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยังไง
อย่าเพิ่งชิมหนูขอชิมน้ำก่อนเพราะหนูรู้สึกว่าน้ำมัน
ใช่ให้เขาก่อนให้เขาก่อน
คือมันรู้สึกน้ำมันใสมากนะฮะคือเราจะลองซดดูน้ำว่าน้ำ
ใช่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  เออไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะอันนี้ฮะอันนี้ฮะ
เอาไม่ใช่อันนี้นะฮะ
อันนี้ต้มส้มหยวกกล้วยอันนั้นน้ำหยวกกล้วยเฉยๆฮะ อันนี้เกือบไปแล้วนะฮะเกือบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ร้องหรอกครับ
ลอง เอามาอันนี้อ่ะ
เนื้อด้วยดิแหมพ่อคุณ
อ่ะ
เอา
ซื่อเหลือเกินหยวกกล้วยอย่าลืมหยวกกล้วยอย่าลืมดีดีพี่วัดดี
อ่ะผมไม่รู้ หยกกล้วย นี่ อาหายาก
จริงเหรอ
พอดี
เอาอีกนิดนึงผมรู้ว่านี่คุณต้องชอบเชื่อผมสิ
พอ
อืม
รสบ้านๆแบบนี้ตอนอยู่ปารีสไม่มีจะทานหรอก
โอ้ใช่โอเคครับ
อืมมา
เออขอซี่โครงได้ไหม
คุณเอาต้นกล้วยไปเลยดีไหม
ไม่เป็นไรเอาเอากระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
เด็ดไหม เด็ดจริง
เอากระดูกอ่อนเอาสามชั้นดีกว่า
กระดูกอ่อน สามชั้นมีอยู่แล้ว
เออกินอีกนิดนึงนะเชิญนะ
แล้วคุณล่ะ
กินอยู่
ขอข้าวหน่อยขอข้าว
ขอไข่
มันต้องใส่ใส่กับใส่ข้าวลงไปด้วยอ่ะ
เชิญ
เด็ด
มัน
ครับ
จริง
ค่ะ
เชิญผมลุ้นนะเนี่ยจริงๆนะนี่เป็นครั้งแรกไอ้ต้มส้มอ่ะผมทานบ่อย
ไม่เคยกินอ่ะ
อืม
อืมแต่มันเป็นส้มต้มปลากระบอกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะคุณลองทานหน่อยคุณลองทานดู
อืม
แตกต่าง
เห็นนะ
เอารสชาติก่อนเนื้อยังไม่เอา
รสชาติหลับตากินเข้าไปยังไงก็ต้มส้ม
อ่ะต้มส้ม
ใช่
อืม
ชัดเจนแต่เป็นต้มส้มที่เข้มข้นนะบอกไว้ก่อน
ชัดเจน ใช่ ก็มันเคี่ยวต่ออีกตั้งชั่วโมง
<laughs> ไม่เจือจาง
ใช่
ทุกคนคิดว่าจะมาซดโฮกโฮกโฮกนะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องทานแบบคุณโก๊ะ
ใช่
ใส่ข้าว
เนี่ยใส่ใส่ข้าวลงไป
ใส่ข้าวลงไป
อืม
เฮ้ย
อืม
อร่อยไหมล่ะ
เฮ้ยเอาข้าวมาเลย
เอาหมูก่อนเอาหมูก่อน
เออเนี่ยคุณใส่ข้าวลงมาเนี่ยอร่อยเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
อืมเป็นกับข้าวเนาะ
แปลกดีแปลกดี
เออ
ค่ะ
กับข้าวหมูละ
ผมไม่เคยกิน
โอ้อร่อยจริง
อร่อย
อร่อยอร่อย
ๆอร่อยแล้วที่เด่นมากเลยสำหรับผมเมื่อกี้บังเอิญได้พูดไปแล้วใน วี ที อาร์ คุณเห็นเขาใส่พริกไทยหรือไม่ที่พูดไป
อืมอืม
มันขึ้นมาจริงๆมันต้องเตะจมูกด้วยพริกไทยด้วยเพราะถ้าเกิดมันไม่มีกลิ่นพริกไทยท่านอย่าลืมนะอันนี้มันเป็นหมูนะ
มันช่วย
มันเป็นหมู เพราะฉะนั้นมันต้องไปถูก ลบถือกลบรสของมันบ้าง
ค่ะ
อืม
พริกไทยมันช่วย
อืม
มันมันมันเหมือนผมกินพะโล้หรือมันกิน
ว่า
ใช่
หรือกินอะไรไม่รู้อ่ะคือผมไม่รู้สึกว่า
ต้มส้มนี่แหละ
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นกล้วยอ่ะ
น้ำเบสเป็นต้มอ๋อพูดถึงนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อหมายถึงว่าเยือก
ใช่ไม่
ใช่ไหม
หยวกหยวกไม่ไม่รู้สึกเลย
รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าเป็นหยวกกล้วยเหมือน
อ๋อหยวกกล้วย
ไม่รู้สึก
กิน
ไม่รู้สึกอยู่แล้ว
ไม่รู้สึกเลยอืม
ผักอะไรสักอย่าง
เพราะว่าคุณพี่เขาใช้เทคนิคในการตุ๋นนาน
แต่ว่า
อืม
แนะนำนะครับว่ากล้วยเนี่ยหยวกกล้วยเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ย ถ้าเอากล้วยที่มันออกปลีหรือว่าออกเครือมาใช้แล้วเนี่ย
อร่อย อืม
แกนกลางมันจะไม่ตัน
อืม
นะครับ
อืม
ก็ต้องใช้ กล้วยที่ยัง
ใช้ต้นขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าที่ยังคือ
เป็นสาว
ยังไม่ออกลูกครับยังเป็นสาวอยู่
อ่ะ อ่ะคุณเถิบซ้ายนิดหนึ่งครับคุณโก้ฮะ
เอ้ยเจ๋ง
อร่อยไหมคะอร่อย
อร่อยมาก
ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นหยวกกล้วย
อืม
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 วันนี้ถ้าแกงส้มนะหยวกกล้วยไม่เคยกินนะถ้าแกงส้มนะไม่ใช่ต้มส้มนะแต่ถ้าต้มนานๆก็ใช้แค่ใช้
แกงส้มก็ค่ะ
คือคือเรียนงี้ดี
การได้เหมือนกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
กว่าว่า เรียนงี้ดีกว่าว่า
กล้วย
เมนูนี้ที่มันเด็ดมากเพราะว่า
อืม
หยวกกล้วยนี่มันหมดความเป็นหยวกไปเลย
ใช่ถูกต้องมันใช้เวลา
ใช่
มันเด็ดมากๆตรงนี้ปกติท่านทานแกงที่เป็นหยวกกล้วยมันต้องมีความเป็นหยวกกล้วยเหลืออยู่อย่างแน่นอน
ยังไงก็ต้องมี
ค่ะจะมี
ครับ
เมนูนี้ไม่เหลือเลย
ครับ
มันเป็นอะไรที่มัน
มันเหมือนอะไรนะ
รสฝาดก็ไม่มี
ไม่มีรสฝาดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีเลย
มันอร่อยมากๆและสำหรับคนที่ไม่ชอบทานปลาแต่อยากทานต้มส้ม
อ่า
นี่เป็นทางเลือกแน่นอน
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นทางเลือกอย่างแน่นอนอย่างอร่อยเลยนะครับ
อืม
ลองไปทำดู
อืม
เที่ยวหน้าผมจะทำจับไฉ่ที่บ้านแล้วผมจะใส่ไอ้ไอ้
อืม
หยวกกล้วย
เนี่ยกล้วยคุณไปแล้ว
อ่า
อืม
ผมจะต้มสักชั่วโมงกว่าผมว่ามัน
ได้
work นะ
work
ถ้าต้มนานๆเนาะ
จับชาย
เออเออจับชาย
ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ใช่จับชายจับชาย
ใส่กับหัวไชเท้าใส่กับอะไรเงี้ยผมว่าไปกันได้นะ
ได้ได้ ลองได้ลองได้
ลองได้ลองได้
เออ
แต่ผมผมผมคิดว่ามันมันมันก็คงได้เพราะว่ามัน
ถ้ามันออกมารสชาติอย่างเงี้ย มันทิ้งมันทิ้ง
ไม่มันใส่พริกไทยด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่มันทิ้งหยวกกล้วยไปแล้วอ่ะมันทิ้งกลิ่นไปแล้ว
มันช่วยได้เยอะใช่ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธัญธร ขอขอบคุณร้านสายลมสายน้ำพุทธมณฑลสายสี่
ครับ
ฝั่งหมอมหิดลขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดลองทำดูครับเมนูแปลกๆแบบนี้และยิ่งเธอบอกแล้วด้วยว่าเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารเก่าแก่ของจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ อืม
จะนับจามรี
นะครับการอะไรนะ
กาญจนบุรี
<laughs> ขอบคุณมาก
กาญจนบุรี
เราลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจังหวัดฉะเชิงเทราไม่กินกุยช่ายที่ร้านกุ้ยช่ายเจ๊อิมเกาะขนุนถือว่าผิด
ถ้าเกิดไปแล้วไม่ได้กินนี้มันถือว่าพลาดจริงๆนะ
พลาดพลาดแป้งเขาจะบางๆเฉียบเออ
แต่จะบอกให้นะว่ากุ้ยช่ายเขาใครไปก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอร่อยเนียบกริบข้าวเหนียวหน้ากุ้งครับ
มันจะริมถนนเต็มเลย โอ้ครับ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิม
งดงาม
งดงามคือยังเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแต่มันนุ่มเหนียว
อร่อยเหนือกว่าอร่อย
อืม
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนน
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes Born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ
เออ
BornTvOfficial ครับ
โอ้
ตรงนี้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 
ตรงนี้ ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆโอ้
น้ำชาไหมฮะ